ก็นี่ไงก็บอกว่าถ้าเผื่อ คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็ ทำงานรวดเร็วไม่ถึงเดือนไม่ถึงเดือนก็
อืม
พฤษภาก็จบแล้ว
ครับ
แต่มาก็เกิดเขาแต่งตั้งในสิงหากันยานู่นนะใช่ไหม
อืม
ท่าน นะแล้วมีอีกกรณีหนึ่งที่สุรเชษฐ์เขาจะทำได้ก็คือว่า เขาคัดค้านมาโดยตลอดว่า คณะพนักงานสอบสวนที่ดำเนินคดีเขาเนี่ยนะ นะไม่มีอำนาจ
ไม่มีอำนาจครับ
ใช่ไหมน้องก็จำได้ไม่คำว่าไม่มีอำนาจก็หมายความว่าคดีนี้มันเป็นอยู่ในอำนาจของคณะกรรมการปปช
อืม ครับ ครับ
ไม่ใช่อำนาจของตำรวจนะแต่ก็ดึงดื้อรั้นไม่ยอมส่ง
ครับ
นะเพื่อ อะไรใช้โอกาส นะ นะตั้งกรรมการสอบสวนเขา
อืม
ใช้โอกาสให้เขาออกไว้ก่อนตัวเองจะได้ ดำรงตำแหน่งผบตรได้โดยไม่มีคู่แข่งนะ
อืม
นะก็ใช้โอกาสนี้ นะให้เขาออกไว้ก่อนแล้วรุ่งขึ้นก็ไปส่งเลย
ครับ อืม
เท่ากับว่าการกระทำก็ยอมรับว่าคดีนี้ไม่ใช่อำนาจของตำรวจนะแล้วทำมาทำไม
ครับ
สุรเชษฐ์ก็สามารถนำประเด็นนี้ไปฟ้องศาลอาญาทุจริตกลางว่าไอ้การสอบสวน ทั้งหมดเนี่ย มันไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
นะศาลเขาไต่สวนเร็วอ่ะแค่ไต่สวนนะยังไม่ได้พิพากษาแค่ไต่สวนเนี่ยศาลเขาก็จับดูข้อกฎหมายก็ก็รู้แล้วนะ
ครับ
แล้วก็วินิจฉัยว่า การสอบสวนมันไม่ชอบ ถ้าการสอบสวนไม่ชอบไอ้การออกหมายเรียกออกหมายจับการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยเขาการให้ออกจากราชการไว้ก่อนไม่ชอบหมดเลย เละเทะตกต่ำที่สุด เพราะ การกระทำของคุณประยุทธ์ กับคุณเศรษฐา นะคุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีมาเก้าปีจะปฏิรูปตำรวจ
อืม
นะก็มาแก้ไขเนี่ยพรบตำรวจแห่งชาติออกมาอย่างเงี้ย นะแล้วก็แต่งตั้งต่อศักดิ์ให้ ข้ามคนอื่น นะมาโดยตลอด เจ็ดแปด ปีหลายครั้งติดต่อกันเลย
ครับ
นะ แล้วเศรษฐาก็มาต่อก็ไปอีกนะ ซึ่งถ้าเราลองเปรียบเทียบ เด็กอนุบาลเนี่ยหนึ่งเนี่ยมันขึ้นมาพาชั้นอนุบาลสองสามมาเรียนปหนึ่งเลยเป็นไง
อืม
เรียนเรียนทันเพื่อนไหม
เรียนไม่ทันเพื่อน
ไม่ทันสอบตกต่อศักดิ์ไม่เคยเป็นผู้บริหารไม่เคยเป็นผู้บัญชาคนนะอาศัยนะพี่เป็นราชเลขาขอทุกปี
ครับ
ไอ้นี่ก็เกรงใจกันทุกปีไม่รู้เกรงใจอะไรนะให้เลื่อนตำแหน่งเอารัดเอาเปรียบบุคคลอื่นทั่วไปมาโดยตลอดอย่างเงี้ย มีตำรวจหลายคนมาร้องผม บอกผมเป็นผู้กำกับก่อนผบ.ต่อศักดิ์อีกเดี๋ยวนี้ผมก็ยังเป็นผู้กำกับไม่ได้ขึ้นเลย
ครับ
นะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมันเป็นยังไง
อืม
ใช่ไหมผมไม่ได้จบปริญญาโทด้วยผมไม่ได้ง่อยเปี้ยเสียขา นะเพียงแต่ไม่ใช่น้องราชเลขามันก็เลยไม่ได้ขึ้น
ครับ
ตำแหน่ง นะต่อศักดิ์ขึ้นทุกปี
อืม
ขึ้นแล้วทำงานได้ไหม ปกครองคนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้และเห็นไหมถูกไอ้ตั้มร้องเรียนใหญ่โตเลย
ครับ อืม
นะพี่ก็ไม่รู้ผิดผิดถูกยังไงไม่รู้นะ แต่เห็นไหมนะเห็นมีร่องเรื่องร้องเรียนอะไรต่างๆเยอะแยะ
ครับ
เส้นเงินต่างๆนี่เห็นบอกร้องเรียนเมียแล้วนะ
อืม อืม อืม
โอ้อะไรก็ไม่รู้
วันนี้ล่าสุดไปที่ปปงครับ โอเคครับ ขอบพระคุณท่านเสรีพิศุทธ์มากที่มาให้ความเห็นเกี่ยวกับทิศทางในสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ครับ ท่านขอบพระคุณนะครับ
อ่าครับครับโอเคครับครับ
ครับสวัสดีครับผม คุณผู้ชมครับ ท่านเสรีพิศุทธ์มาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านก็บอกนะครับว่าฟันธงเลยว่าการให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการในความตัดสินใจของบิ๊กต่ายเนี่ยไม่เป็นธรรมอย่างแน่นอน โดยมิชอบอย่างแน่นอนนะครับ ถ้ามายึดตามหลักของกฎหมายตำรวจนะครับ ตามพรบตำรวจเนาะ นี่ก็เป็นความเห็นจากท่านเสรีพิศุทธ์ แล้วท่านก็บอกด้วยนะว่าในการสืบสวนสอบสวนเนี่ยจะทันหรือไม่ทันเนี่ยโอกาสที่บิ๊กโจ๊กจะได้กลับมาดำรงตำแหน่งแม้ว่าตอนนี้บิ๊กต่ายจะเป็นอาวุโสสูงสุดลำดับที่สองนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีกฎหมายไหนที่เขาจะบอกว่าให้รักษาราชการแทนเนี่ยมาเป็นผบตรได้เลยนะครับ ในกรณีที่อาวุโสลำดับที่หนึ่งมีปัญหาแบบนี้นะครับ ก็เป็นแวดวงวงการตำรวจเนี่ยต้องบอกว่ายุคนี้ท่านเสรีพิศุทธ์ก็ยอมรับเลยว่าเน่าเฟะมากที่สุดเลยทีเดียว